สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับครัวแม่บุ๋ม Channel พร้อมกับเมนูผัดฉ่าปลาน้ำโขง มาดูเคล็ดลับกันเลยนะคะ เคล็ดที่ไม่ลับของแม่บุ๋มผัดอย่างไรให้หอมอร่อยผัดยังไงให้ไม่คาว มาชมกันเลยค่ะ มาดูส่วนผสมกันเลยนะคะ พริกแดงจินดาซอย ใบมะกรูด พริกไทยอ่อน กระชายซอย ใบโหระพา ส่วนเครื่องปรุง น้ำปลา ซีอิ๊วขาว น้ำตาล ซอสปรุงรส พริกแดงจินดา วันนี้แม่บุ๋มเพิ่มพริกสวนเข้าไปด้วยเพื่อความเผ็ดจะได้ถึงรสจัดความคาวนะคะ กระเทียม กระชาย น้ำซาวข้าว เกลือ ก่อนอื่นเรามาล้างปลานะคะ ล้างอย่างไรให้ปลาไม่มีกลิ่นคาว นำปลาของเราไปล้างในน้ำซาวข้าว ใส่เกลือลงไป แช่ทิ้งไว้สัก2 นาที ปลาของเราก็หั่นเรียบร้อยแล้วนะคะ หั่นชิ้น บางนะคะ มาดูขั้นตอนการทำกันเลยค่ะ นำกระชายนะคะ กระชายที่แม่บุ๋มหั่นซอยแล้วนะคะ ส่วนที่เป็นหัวไม่ทิ้งนะคะ จะมาโขลก ค่ะ ก็ได้เรียบร้อยแล้วนะคะ พริกของเราไม่ต้องเอาละเอียดมาก ผมก็ใส่ น้ำมันลงไปในกระทะแล้วนะคะ นำปลาของเรามาทอดก่อน ตรงนี้ค่อนข้างใช้น้ำมันเยอะนิดนึงนะคะ ใช้ไฟกลางนะคะ ทอดใช้ไฟกลาง บางคนอาจจะใช้ คลุกแป้ง ใช้ปลาคลุกแป้งนิดนึงเพื่อไม่ให้ปลาติดกัน แต่วันนี้แม่บุ๋มเอาเนื้อปลาล้วนๆนะคะ ขั้นตอนนี้จะใช้เวลานิดนึงนะคะ รอให้ปลาสุก บางคนก็ชอบกรอบ บางคนก็ชอบ กรอบนอกนุ่มใน ตอนนี้กำลังเริ่มเหลืองแล้ว ได้แล้วนะคะ แม่บุ๋มเอาแบบเหลืองๆกรอบนอกนุ่มในพอ หลังจากนั้นตั้งกระทะสำหรับผัด เอาน้ำมัน ที่เหลือจากการทอดปลาของเรา ใส่พริกที่เราโขลกไว้ลงไปผัดให้หอมก่อน ใช้ไฟแรงเลยนะคะ ผัดให้เหลืองหอม เริ่มได้ที่แล้วเติมเครื่องปรุงของเราลงไปเลยนะคะ ซีอิ๊วขาว ซอสปรุงรส น้ำปลา น้ำตาล คนให้เข้ากันหลังจากนั้นชิมรส ปลาของเราที่ทอดไว้ลงไปผัดเข้ากับเครื่องแกงเพื่อนำเนื้อปลาของเราที่ทอดไว้เข้าไปผัดให้เข้ากันกับเครื่องแกงและก็เครื่องปรุง จากนั้นใช้ไฟแรงนิดนึง ใส่ หอมใส่กระชายพริกซอยใบมะกรูดลงไปค่ะ เราปรุงให้อร่อยก่อนแล้วก็ใส่เนื้อปลาเพื่อไม่ให้ปลาของเราเละ จากนั้นใส่ใบโหระพา เป็นอันเสร็จเรียบร้อยตักเสิร์ฟกันเลยค่ะ เรียบร้อยผัดฉ่าปลาบึกสูตรแม่บุ๋ม เครื่องต้องถึงเผ็ดอร่อยไม่คาว ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่บุ๋มด้วยนะคะสวัสดีค่ะ